สวัสดีค่ะ Ja Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ มาอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจนะคะ เรามาดูกันว่าในวันนี้ตอนนี้คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าในวันนี้ตอนนี้คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ จะรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ได้ในรายละเอียดเพิ่มเติมที่จะทิ้งเอาไว้ให้นะคะ และสามารถสนับสนุนช่องได้ด้วยการกดแตงหรือกดขอบคุณใต้คลิปนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการสนับสนุนด้วยนะคะ ไนท์ถือถ้วย เขาอยากกลับมามอบความรักดีๆให้กับคุณอีกครั้ง เขาเตรียมคำพูด เตรียมข้อความ เตรียมสิ่งของที่จะเอามามอบให้กับคุณ ถ้าหากคุณกับเขามีโครงการที่จะได้นัดเจอกันในเร็วๆนี้ จะรู้สึกว่าเขามีข่าวดีหรือมีเรื่องราวดีๆที่จะมาพูดมาบอกกับคุณ และอาจจะมีการนำช่อดอกไม้สิ่งของเล็กๆน้อยๆหรือสิ่งของที่คุณต้องการ สิ่งของที่เขามั่นใจว่าถ้าหากคุณเห็นคุณจะต้องยิ้ม คุณจะต้องรู้สึกมีความสุขและดีใจที่ได้รับมัน คนคนนี้เขาเตรียมคำพูดและสิ่งของมาให้กับคุณด้วยนะคะ ถ้าหากคุณมีโครงการที่จะได้เจอกันในเร็วๆนี้ เจ็ดดาบ คุณอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้เขาเป็นคนที่มีลับลมคมใน เขาแปลกไป เขาดูไม่เหมือนเดิม บางคนคุณกับเขาอาจจะห่างกันไปแล้วก็ได้นะคะ จนคุณไม่สามารถรับรู้เรื่องราวของเขาได้เลย คุณอาจจะไม่รู้จักใครเลยที่อยู่รอบตัวเขา หรือเขาอาจจะไม่อัปเดตอะไรในโลกออนไลน์เลยก็ได้ ทำให้คุณไม่สามารถที่จะรู้เลยว่าชีวิตของเขาในตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ดังนั้นความรู้สึกของคุณในตอนนี้ทั้งคุณและเขาเหมือนเราตัดขาดกันแล้วจริงๆ จากพลังงานไพ่ใบแรกที่ขึ้นมาจะรู้สึกว่าถ้าหากเป็นกรณีนี้ ถ้าหากคุณกับเขาไม่ได้รับรู้เรื่องราวของกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว อย่างน้อยเจ็ดสัปดาห์หรือเจ็ดเดือนขึ้นไปนะคะ คนคนนี้กำลังจะกลับมาในความสัมพันธ์ กำลังจะกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้ง พร้อมคำพูดบางอย่างและสิ่งของบางอย่างที่จะนำมามอบให้กับคุณนะคะ เด็กถือเหรียญ คนคนนี้เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณได้นะคะ และบางครั้งเขาก็เป็นคนที่มีนิสัยดื้อ นิสัยที่ยึดติดผูกติดกับความคิดของตัวเอง แต่บางครั้งความคิดของเขามันก็เป็นความคิดที่ มองตามความเป็นจริง คนคนนี้เขายังรู้ดีนะคะว่าเขาอาจจะยังมีไม่เท่าคุณ หรือเขาอาจจะยังไม่สามารถดูแลคุณได้ ดังนั้นการที่จะให้เขารับผิดชอบหรือสัญญาอะไรที่เป็นคำพูดเป็นกิจจลักษณะ เขาอาจจะยังไม่พร้อม แล้วเขาถนัดในการแสดงออกให้เห็นมากกว่า คนนี้จะเก่งในเรื่องของการกระทำมากกว่าคำพูดนะคะ เขาอาจจะบอกรักคุณน้อยมาก หรืออาจจะไม่เคยบอกรักคุณเลยก็ได้ ดังนั้นในการติดต่อหรือในการกลับมาในชีวิตของคุณครั้งนี้ คนคนนี้จะมีโอกาสพูดในสิ่งที่คุณเคยอยากฟัง หรือพูดในสิ่งที่เขาแทบจะไม่พูดให้คุณได้ยินนะคะ หกไม้เท้า คุณกับเขาจะได้กลับมาคบกันอีกครั้ง และเขาตั้งเป้าตั้ง ตั้งเป้าตั้งความคาดหวังไว้มาก ว่าเขาจะสามารถกลับมาง้อคุณหรือกลับมาดึงคุณเข้าไปในความสัมพันธ์ได้อีกครั้ง แล้วการกลับมาในครั้งนี้ของเขานะคะ มันจะแตกต่างจากทุกครั้ง เพราะเขาครั้งนี้เขามีความตั้งใจมากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ไปจนถึงการแต่งงานมั่นหมายกัน หรือการใช้ชีวิตครอบครัวด้วยกัน การกลับมาในครั้งนี้เขาไม่ได้กลับมาในสภาพที่เหมือนเด็กเล่นขายของ ไม่ได้กลับมาในสภาพที่คบเล่นไปวันๆ แต่ช่วงเวลาที่ห่างหายไปมันเป็นคือการคิดทบทวน คือการอยู่กับตัวเองจนคำตอบในสมองหรือในความคิดของเขามันตกผลึก ว่าถ้าหากเขาจะต้องแต่งงานหรือใช้ชีวิตกับใครสักคนหนึ่ง คนคนนั้นจะต้องเป็นคุณ ดังนั้นในการกลับมาในครั้งนี้ของเขา เขามองไปจนถึงขั้นของการแต่งงานอยู่กินมั่นหมาย หรือใช้ชีวิตครอบครัวด้วยกันนะคะ เจ็ดถ้วยที่ผ่านมานะคะ เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณเป็นตัวเลือกทางเลือก หรือบางกรณีคุณก็อาจจะเป็นตัวเลือกทางเลือกของเขาจริงๆ และช่วงเวลาที่เขาหายไปจากชีวิตของคุณ เขาอาจจะไปเลือกเส้นทางอื่นหนทางอื่น แต่สุดท้ายเขาก็ได้คำตอบกับหัวใจว่าคนที่เขาอยากจะเลือก คนที่เขาอยากจะใช้ชีวิตด้วยจริงๆก็คือคุณ เขาถึงได้กลับมานะคะ คนคนนี้อาจจะเคยเลือกคนอื่นที่ไม่ใช่คุณไปแล้ว แต่ตอนนี้เขากำลังกลับมา เด็กถือถ้วยเป็นพลังงานของคนที่อายุน้อยกว่าค่อนข้างมากจริงๆนะคะ เป็นพลังงานของคนที่อายุน้อยกว่าหรือแตกต่างกันอย่างน้อยสิบปีขึ้นไป เขาจะมาเริ่มต้นจีบคุณอีกครั้ง เขารู้นะคะว่าการที่เขาแอบทำอะไรมุบมิบลับหลังคุณ หรือการที่เขาเลือกคนอื่น เลือกจะเดินออกจากชีวิตของคุณไปแล้วไปอยู่กับคนอื่น ไปเริ่มต้นกับคนอื่น มันทำให้ความรู้สึกของคุณพัง มันทำให้ความรู้สึกของคุณแย่ และทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาที่เคยมีมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดังนั้นคนคนนี้จะกลับมาเริ่มต้นจีบคุณอีกครั้ง จีบคุณด้วยความตั้งใจ จีบคุณด้วยความที่อยากรักคุณจริงๆ ครั้งนี้จะกลับมาจีบคุณที่แตกต่างจริงๆ แล้วเขารักคุณมากด้วยนะคะ สามดาบนะคะ คนคนนี้เคยทำผิดกับคุณในเรื่องของการมีมือที่สามคนที่สามหรือมีตัวเลือกทางเลือกอื่นจริงๆ ดังนั้นในการกลับมาในครั้งนี้เขาตั้งใจจะมาพูดในสิ่งที่คุณอยากฟัง ไม่ว่าจะการให้ความชัดเจนกับคุณ หรือคำมั่นสัญญาว่าจะไม่มีการทำผิดกับคุณอีก รวมถึงการกระทำที่ชัดเจนว่าตอนนี้เวลานี้เขามีคุณแค่คนเดียว คนคนนี้เขาเคยทำผิดกับคุณ แล้วเขาก็รู้สึกผิดมาก เพราะเขาเคยเลือกคนอื่นที่ไม่ใช่คุณไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้ตอบโจทย์เขาเลย แล้วเผลอๆเขาอาจจะไปเจอคนนิสัยแบบเดียวกัน ทำพฤติกรรมแบบเดียวกันกับเขาก็ได้ เลยทำให้เขาไม่สามารถไปต่อกับคนคนนั้นได้ จนตกผลึกว่าคนที่ดีกับเขาและเขาอยากไปต่อจริงๆก็คือคุณ คนคนนี้กลับมาในวันที่หัวใจเขาก็มีแผลเหมือนกัน และเขาตั้งใจที่จะกลับมารักษาแผลในใจของคุณด้วยนะคะ หกดาบ ส่วนตัวคุณจ๋ามองว่าคุณไม่ได้ยึดติดผูกติดกับเขาแล้วนะคะ ในตอนนี้จะกลับมาก็ได้ไม่กลับมาก็ได้ ถ้ากลับมาเขาก็ต้องกลับมาในเวอร์ชั่นที่พร้อมจะเยียวยาจิตใจคุณ พร้อมที่จะเข้าใจคุณว่าทำไมตอนนี้คุณถึงเปลี่ยนไป ทำไมตอนนี้คุณไม่เหมือนเดิม เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้คุณเปลี่ยน ในตอนนี้เวลานี้มันเป็นเพราะผลจากการกระทำของเขาดังนั้นถ้าหากเขาจะกลับมาคุณก็ไม่ได้ติด แต่เขาก็ต้องยอมรับให้ได้กับความเป็นคุณที่อาจจะไม่เหมือนเดิม ถ้าหากเขาทำได้ตามเงื่อนไขของคุณ หรือทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่จะกลับไปได้ คุณก็พร้อมที่จะให้โอกาสเขานะคะ เก้าเหรียญ แต่จริงๆในตอนนี้จ๋ารู้สึกว่าคุณเริ่มมีความสุขกับการอยู่กับตัวเอง มีความสุขกับการทำงาน หาเงิน สร้างรายได้ และมีความสุขกับการทำให้ตัวเองสวยขึ้นหล่อขึ้นในทุกๆวัน ชีวิตของคุณในตอนนี้ไม่จำเป็นต้องมีใครก็ได้ มันถึงขึ้นมาจริงๆเมื่อกี้ว่าเขากลับมาก็ได้ไม่กลับมาก็ได้ เพราะตอนนี้เวลานี้คุณอยู่ได้ดีโดยที่ไม่มีเขาแล้ว แล้วคุณก็รู้ดีว่าการที่คุณไม่ถูกเลือกไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ดี ไม่ได้หมายความว่าคุณด้อยค่ากว่าอีกคน แต่เป็นเพราะเขาอาจจะอยากได้คนที่เหมาะสมหรืออยู่ใน standard มาตรฐานเดียวกับเขา ซึ่งคุณอาจจะอยู่ใน standard ที่สูงกว่าที่เขาจะเอื้อมถึง เขาเลยไม่อยากพยายามทำอะไรที่มันจะยากเกินไป เขาเลยเลือกอะไรที่มันง่ายกว่าสะดวกกว่าในวันนั้น คุณคิดแบบนี้แล้วคุณก็มีชีวิตอยู่ได้ดีมากๆในตอนนี้นะคะ ห้า ห้าดาบ ซึ่งจ๋ามองว่าเขาหรือคุณถึงแม้ว่าจะบล็อกกันปิดกั้นกันไปแล้ว แต่เขาอาจจะรับรู้เรื่องของคุณมาบ้าง แล้วการที่คุณอยู่ได้ดี คุณมีความสุข คุณมีการประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างในชีวิต มันทำให้เขาเครียด มันทำให้เขาวิตกกังวล เพราะในขณะที่คุณประสบความสำเร็จชีวิตของเขากลับถดถอย หรือชีวิตของเขาอาจจะไม่มีอะไรก้าวหน้าเลยก็ได้ตั้งแต่ห่างหายจากคุณไป ดังนั้นเขาถึงอยากกลับมาในชีวิตของคุณ เพราะเขาเริ่มรู้สึกแล้วว่าเส้นทางอื่นทางเลือกอื่นไม่มีเส้นทางไหนที่จะดีกับชีวิตเขานอกจากการอยู่กับคุณ เพราะคุณคือคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ คุณคือคนอยู่ด้วย คนที่เขาอยู่ด้วยแล้วเขารู้สึกปลอดภัย และที่สำคัญคุณสามารถพาเขาไปสู่อนาคตที่ดีกว่าได้ ซึ่งในอดีตเขาอาจจะมองไม่เห็นสิ่งนี้ แต่เขาคิดว่าคนอื่นหรือทางเลือกอื่นให้ได้มากกว่า แต่ตอนนี้เขาได้คำตอบแล้วว่าที่เขาเลือกหรือที่เขาเข้าใจมันตรงกันข้ามกันทั้งหมด ดังนั้นเขาเลยกำลังจะกลับมานะคะ The Devil แล้วการกลับมาในครั้งนี้นะคะ บอกได้เลยว่าจะเป็นการกลับมาที่ค่อนข้างยึดติดผูกติดกับคุณมาก เพราะความที่คุณดูสวยขึ้นหล่อขึ้นดูประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและการเงิน มันทำให้เขารู้สึกว่าคุณกำลังจะห่างเขาไปเรื่อยๆ ดังนั้นคนคนนี้พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อผูกมัดคุณเอาไว้ ในตอนนี้นะคะเขาความรู้สึกของเขาจมดิ่งผูกมัดยึดติดกับคุณมาก และเขากำลังหาทางที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ให้เร็วที่สุด ด้วยการเริ่มต้นจีบคุณอีกครั้ง แล้วคุณจะได้เห็นเขาในเวอร์ชั่นที่อะไรก็คุณ อะไรก็คุณ เขาจะมีแต่คำว่าให้คุณเพื่อคุณเท่านั้นนะคะ หลังจากนี้ ราชาถือดาบ เขาลดความดื้อ ลดความหยิ่งทะนงตัว ลดความมีอีโก้ ลดความมีอัตตาตัวตนของเขาลงแล้ว ในตอนนี้เขายอมคุณหมดทุกอย่างแล้ว ยอมคุณหมดทุกอย่างแล้วจริงๆ ไม่ว่าคุณจะให้เขาทำอะไร ไม่ว่าคุณจะบอกเขาไปในทิศทางไหน คนคนนี้พร้อมที่จะเชื่อ พร้อมที่จะทำตามสิ่งที่คุณบอกนะคะ เขารู้แล้วว่าเส้นทางไหนดีที่สุดสำหรับเขา เส้นทางไหนที่เขาอยากจะอยู่ด้วย คนคนนี้ยอมทุกอย่างแล้วเพื่อคุณนะคะ เดี๋ยวจ๋าขอเปิดเพิ่มอีกหกใบนะคะ เพราะว่าจ๋าเห็นเขาอยากจะมาจีบคุณ อยากไปต่อในอนาคตกับคุณ แต่จ๋ายังไม่เห็นเจตนาจริงๆของเขา เรามาดูกันนะคะว่าเจตนาจริงๆของเขานอกจากการที่เขามองเห็นว่าคุณสวยขึ้นหล่อขึ้นแล้วสามารถเป็นอนาคตให้กับเขาได้ เขามีความรู้สึกอะไรมากกว่านั้นอีกไหม สี่ไม้เท้า เขายังคาดหวังว่าถ้าการกลับมาหาคุณมันอาจจะทำให้เขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน อาจจะมีอนาคตที่ดีขึ้น อาจจะมีอนาคตที่สวยงามกว่าเดิมนะคะ เลยทำให้เขาอยากกลับมา ราชาถือไม้เท้า และเขามองว่าคุณเป็นคนที่ใช้คำว่าคุณเป็นคนที่มี mindset ที่ดี มีทัศนคติที่ดี แล้วมีความรู้รอบด้าน เขาคิดว่าการอยู่กับคุณมันจะทำให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้น เก่งขึ้น ฉลาดขึ้น และสามารถจัดการตัวเองได้ดีกว่าเดิม คนคนนี้คาดหวังการประสบความสำเร็จ และคาดหวังว่าเขาจะเป็นคนที่เก่งขึ้นและดีขึ้น ถ้าหากมีคุณอยู่ข้างๆนะคะ The Chariot แล้วเขามองว่าอนาคตของเขาจะไปได้ไกลถ้าหากเขาเลือกกลับมาหาคุณ เขามองว่าเขามีโอกาสได้ไปถึงจุดที่ทุกๆคนใฝ่ฝัน ไม่ว่าเขาจะมีความฝันอะไรก็ตามในตอนนี้เขารู้และตระหนักแล้วว่าคุณคือคนที่ทำให้เขาไปถึงตรงนั้นได้ ไม่มีใครที่จะทำให้เขาได้เท่ากับคุณนะคะ เด็กถือดาบ เขาคิดมาอย่างดีแล้วนะคะว่าการกลับมาในครั้งนี้มันคุ้มค่า เพราะฉะนั้นเปิดมาเพิ่มเติมสี่ใบจากก็อยากจะบอกคุณนะคะว่าเขาจะกลับมาหาคุณจริงๆ แล้วเขาจะกลับมาสร้างครอบครัวสร้างอนาคตกับคุณ เป็นครอบครัวกับคุณ แล้วจะยึดติดผูกติดกับคุณมาก จะกลับมาจีบคุณอีกครั้ง และเขาจะไม่เลือกใครนอกจากคุณอีกแล้ว แต่คุณก็ต้อง รู้ไว้อีกอย่างหนึ่งที่ไพ่สื่อออกมานะคะ ว่าการที่เขากลับมาหาคุณ การที่เขากลับมาเลือกคุณและอยากแต่งงานกับคุณ นั่นเป็นเพราะคุณสามารถให้อนาคตที่ดีกับเขาได้ การให้อนาคตที่ดีกับเขาได้ เขาถึงกลับมาไม่ได้หมายความว่า คุณให้ความรัก คุณให้ความหวังดี คุณให้สิ่งดีๆกับเขาและทำดีกับเขา มันจะทำให้เขารักคุณนะคะ ตราบใดที่คุณยังให้โอกาสให้อนาคตเขาได้ เขาก็พร้อมที่จะอยู่กับคุณ แต่บอกตรงๆว่ามันไม่มีในเรื่องของความรักอยู่เลย เขาอยากกลับมาจริงๆ เพราะว่าคุณคือพื้นที่ปลอดภัย คุณคือคนที่รักเขาแบบใจจริง เขาต้องการสิ่งนี้ เขาต้องการพื้นที่ที่จะทำให้เขาเติบโตแล้วเป็นอะไรก็ได้ มีเวลาไปทำอะไรก็ได้ โดยที่ถ้าเกิดข้อผิดพลาดอะไรขึ้นมา คุณจะเป็นคนช่วยแก้ไขและจัดการให้เขาเอง เจ็ดดา เจ็ดไม้เท้า ความสัมพันธ์นี้จ๋าบอกตรงๆนะคะ ว่ามันไม่มีความรัก ต่อให้คุณอยู่กับเขาไปอีกห้าปีสิบปี ความรักก็ไม่เกิด ตราบใดที่คุณให้ผลประโยชน์ให้อนาคตกับเขาได้ เขาก็จะอยู่กับคุณไปเรื่อยๆ แต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าวันหนึ่ง เขาถึงจุดหมายปลายทาง เขาก็อาจจะยังอยู่กับคุณ แต่ถ้าหากวันไหนที่คุณให้อนาคตเขาไม่ได้อีกต่อไป ไม่ว่าคุณจะสะดุดเพราะปัญหาอะไรก็ตาม แล้วคุณไม่สามารถให้อนาคตหรือเป็นอนาคตให้เขาได้ ก็มีโอกาสสูงที่คนคนนี้จะหายไปจากชีวิตของคุณอีกครั้งนะคะ แต่ถ้าหากเขาเติบโตจนถึงจุดหมายปลายทางด้วยน้ำมือคุณ ด้วยแรงผลักดันของคุณ ในวันที่เขาอยู่จุดสูงสุดเขาก็จะไม่ทิ้งคุณ แต่แค่ไม่มีความรักให้เท่านั้นเองนะคะ นี่คือบทสรุปความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้างนะคะ ชาวธาตุลม ราศีเมถุน ตุล กุม ชาวราศีสิงห์ ชาวราศีมีนนะคะ คนที่เกิดวันที่ สามสิบสาม ยี่สิบสาม คนที่เกิดวันที่ แปดสิบแปด ยี่สิบแปด คนที่เกิดวันที่ เก้าสิบเก้า ยี่สิบเก้า ถ้าหากใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณ น้อมรับพลังงานนี้กลับไปนะคะ และจ๋ารบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ